Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ADMIN SUAY SODSAI ZUZAA นะคะ EP นี้นะคะก็เป็น EP ที่ 10 ค่ะ เย้ EP นี้นะคะมิวก็จะมาแชร์นะคะ case study สั้นๆนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าคนเดิมถามย้ำถามจี้ถามจุกจิกถามทั้งวันทั้งคืน ถามอยู่นั่นแหละ ถามจนไม่รู้จะถามอะไรหมดแล้ว คือแอดมินก็ตอบไปหมดทุกอย่างแล้วบอก step นู่นนี่นั่นครบหมดแล้ว เราจะมีวิธีตอบคำถามลูกค้าประมาณนี้อย่างไรลองไปฟังกันค่ะอันดับแรกคือเราต้องมองให้ออกค่ะว่าลูกค้าที่ถามเราเนี่ยจุดประสงค์หรือว่าปัญหาที่เขากำลังเจอหรือว่าเขากำลังประสบอยู่ตอนนี้ค่ะของเขาว่าคืออะไร ลูกค้าที่เยอะๆอย่างนี้นะคะ เรามองเป็นในมุมบวกนะคะก็คือเขาเนี่ยสนใจจริงๆนะหรือเหมือนกับว่าเราอะค่ะเป็นที่พึ่งของเขาเขาก็ต้องการแบบใช้บริการเราเต็มที่อะค่ะมิวเคยเจอนะเคสส่วนใหญ่ก็คือหนึ่งนะคะก็จะเป็นในส่วนของหนึ่งเขาไม่มั่นใจในตัวของเขาเองว่าเขาจะทำได้ไหมแล้วจะทำออกมาดีไหมใช้แล้วมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหาคำที่ทำให้เขาสบายใจมากยิ่งขึ้นรับฟังค่ะเราจับ keyword ของเขามาหลังจากนั้นเราก็สรุปให้เขาฟังอีกครั้งหนึ่งว่าที่พี่กำลังกังวลใจอยู่อะค่ะณตอนนี้นะคะ ก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ หลังจากที่เรานะคะสรุปเขาเหมือนกับว่าสรุปความสั้นๆ ให้เขาเข้าใจให้เขารู้จุดประสงค์ที่เขาจะถามตอบคำถามเขาไปในระดับหนึ่งจากนั้นนะคะ เราก็ให้เขาเริ่มทดลองด้วยตัวเอง
อันนี้ในกรณีที่เขาไม่มั่นใจเราก็พยายามให้เขาเติมเต็มเขาให้กำลังใจเขาจนเขารู้สึกแบบฮึดสู้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบแอดมินน่ะก็เป็นหนึ่งในหน้าที่สำคัญนะที่แบบทำให้เขานะคะ มีแรงกระตุ้นใช้ชีวิตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยคือแอดมินก็จะเป็นแบบด่านแรก ๆ เลย พยายามใช้เทคนิคคือของมิวว่าเทคนิคของมิวก็คือการให้กำลังใจลูกค้านะคะ
scope ปัญหาของเขาอะค่ะ ให้แคบลงเรื่อยๆ แล้วเราก็ค่อยๆ แก้ปัญหาเขาไปทีละ step ลูกค้าเราเยอะมากเท่าไหร่มิวชอบนะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาสนใจจริงๆเขาพร้อมที่จะเรียนรู้กับเราจริงๆ เขาพร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาเลยแบบ เขาสนใจถ้าเขาไม่สนใจเขาไม่มานั่งถามอะไรแบบขนาดนั้น ให้พยายามให้คำแนะนำเขาให้ดีที่สุด ห่วงความรู้สึกลูกค้าให้ได้มากที่สุดยังไงก็แล้วแต่เขาไม่พ้นจากเราแน่พยายามตอบให้ตรงคำถามเท่านั้นนะคะ อย่าตอบอ้อมแบบน้ำเยอะไม่โอเคนะ ออกไปทีละ step ให้เขาชัดมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะยิ่งเข้าใจเรามากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ จะมีสาระหรือไม่มีสาระนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มิวด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ หรือไม่เป็นประโยชน์ก็แล้วแต่จะชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ไลค์ไว้ก่อนแล้วกันขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ